ติดตามการใช้ เอ ไอ นะครับพัฒนาประปาหมู่บ้านครับอบต.บุ่งคล้านะครับจังหวัดบึงกาฬจับมือสทนช.และเกาหลีใต้เตรียมนำร่องพัฒนาระบบประปาหมู่บ้านด้วย เอ ไอ ครับ ที่ห้องประชุมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬนายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดโครงการนำร่องของประเทศไทยภายใต้ความร่วมมือไตรภาคีเพื่อพัฒนาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่างซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทั้ง ยู เอ็น โอ เอส เอส ซี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม ไอ พี Link และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศแห่งสาธารณรัฐเกาหลีใต้โดยมีผู้แทนจากองค์กรต่างๆร่วมในงานครับ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬค่ะกล่าวว่าโครงการ พี ลิง เป็นโครงการนำร่องในประเทศไทยเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบอัจฉริยะสำหรับการจัดหาน้ำอย่างยั่งยืนมีประสิทธิภาพและปลอดภัยสำหรับชุมชน ภายใต้กำหนดระยะเวลา สิบห้า เดือนเริ่มจากเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะครอบคลุมด้านน้ำอาหารและพลังงานเป็นหลักเนื่องจากได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มการเข้าถึงน้ำสะอาดโดยใช้พลังงานหมุนเวียน โดยมีมิสยูจินคิมชาวเกาหลีในฐานะเป็นผู้จัดการโครงการนำร่องพีลิง ซึ่งได้รับมอบมาประจำอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าเพื่อดูแลรับผิดชอบโครงการให้ข้อมูลเกี่ยวกับแผน ริเริ่มการบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะที่ปรับให้เหมาะสมกับความท้าทายในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียน้ำจำนวนมากความต้องการน้ำที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นและความเชี่ยวชาญทางเทคนิคที่จำกัดเกี่ยวกับการจัดการน้ำแบบบูรณาการตามแผนงานที่ได้จัดเตรียมความพร้อมไว้
ทั้งนี้นะครับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช.ในฐานะสำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการแม่น้ำโขงแห่งชาติไทยซึ่งทำหน้าที่เป็นหน่วยงานประสานงาน ประสานงานกลางนะครับภายใต้กรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงได้รับการประสานจากสำนักงานสหประชาชาติเพื่อความร่วมมือใต้ใต้ประสงค์ขอรับแนวทางและก็การพิจารณาให้ความเห็นชอบในการดำเนินโครงการนำร่องประเทศไทยภายใต้โครงการ พี ลิง อย่างเป็นทางการซึ่งมีงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินโครงการนำร่องจำนวน สิบห้า ล้านบาทนะครับให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้าครับ